และที่ถูกโจมตีว่าเป็นการจัดฉากนะที่เดินทางไปให้สัมภาษณ์กับสื่อในต่างประเทศตรงนี้คุณธนาธรว่ายังไงครับ
คือจริงๆเราพบกับหลายสื่อนะครับแล้วก็เป็นสื่อชั้นนำในระดับโลกทั้งนั้น สื่อชั้นนำพวกนี้จะสร้างชื่อเสียงและมาตรฐานระดับโลกมาได้ใช้เงินซื้อไม่ได้นะครับอยู่ๆจะไปใช้เงินจ่ายตังค์บอกให้เข้ามาสัมภาษณ์เราเนี่ยไม่ได้ นะครับสื่อต่างๆเหล่านี้มีเกียรติมีเกียรติภูมิของสำนักตัวเองดังนั้นเขาจะทำข่าวใครก็ต้องผ่านการพิจารณาอย่างรอบคอบมาแล้วจากบรรณาธิการของสำนักนั้นๆนะครับดังนั้น จะเรียกว่าจัดฉากในความหมายว่าเราให้เงินเขามาสัมภาษณ์เราเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะแต่ละสื่อเนี่ยเป็นสื่อชั้นนำทั้งนั้นที่ เราที่ตัวผมเองได้ให้สัมภาษณ์ได้ใช้เวลาพบนะครับ
อย่างกรณีที่เขาหยิบยกขึ้นมาที่ไปสัมภาษณ์กับสำนัก NBC ที่ของคุณแอนเดรีย มิเชลอะฮะ
ครับ
ว่าไม่ได้ on air ตรงนี้คุณธนาธรยืนยันได้ไหมครับว่ามันได้รับการ on air จริงในอเมริกา
คืออย่างแรกก่อนนะครับอันนี้ทางคุณแอนเดรียเนี่ยโพสต์ลงใน Twitter ของตัวเองนะครับขั้นแรกนะครับอย่างที่สองก็คือในรายการนี้จะถูกเอาไปลงในออนแอร์ในช่วงหลัง
ก็คือเหมือนทำสต็อกไว้
อะไรประมาณนั้นนะครับ ในรายการนี้จะถูกเอาไปลงในออนแอร์ในช่วงหลัง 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 ในรายการนี้จะถูกเอาไปลงในออนแอร์ในช่วงหลัง